ให้พี่รอดพาให้ไป
เอาไปผ่าไปเนี่ยเหรียญผ่าให้ไป เออไปผ่าให้ลาเนี่ยไป
พัดอยู่ไสว่าปวดขอพัดเนี่ยปวดเลย
นี่เอานี่นี่
เอ้ยมึงหันมาดิ ไม่หันมาวะ ไม่อยากไปถ่ายไปทำไม
นี่ นี่ เอานี่ นี่จานมะพร้าว
อันโปวดเพื่อนน้องปวดแม่มันยางมาสะกิดอะแม่
นั่นซะ
นะนะ มันบอกไทยนะนะน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาให้น้องซะเนี่ยน่ะ
อันอีบิวอันแม่ เพื่อนบิวแม่ แล้วมันก็ยางไปหาแม่มันคืน
เอาเร็วมาเอาหน่วยห้องบอก
อีวิว
เอา
อิวอิว
อืม
อิว อิวขาย